สี่ สาย Dragon Knight ซึ่งสายนี้จะเล่นได้แต่ไม่เก่งมาก skill จะเป็นจำพวกคำเงื่อนไขยากแต่ผลที่ได้มาไม่คุ้มค่าเอาซะเลย และส่วนมากจะไปซับให้สายอื่นๆซะมากกว่า ลักษณะภาพรูปแบบ art นั้นจะเป็นคนใส่ชุดเกราะอัศวินขี่มังกร ห้า สายนูเวล สายนี้ออกมาให้เล่นในบล็อก Extra Booster เป็นสายที่เก่งและเล่นได้ไม่ยาก เป็นอีกสายที่นับว่าเก่งที่สุดในยุคก่อน สไตล์การเล่นจะมี unit คอย sup มี skill ในการ search นูเวลและท่าปิดอันรุนแรง ลักษณะภาพและรูปแบบ art เหมือนมังกรพระเจ้าที่ลงมาจุติและมีพลังอันมหาศาล มีร่างกายสีแดง และคล้ายหุ่นยนต์ที่เหมือนจะมาจากดาวดวงอื่น หก สาย Overlord สายนี้ออกมาให้เล่นใน ที ดี ศูนย์สอง นับเป็นสายที่เก่งที่สุดใน clan Kagero สไตล์การเล่นของสายนี้จะเน้นไปที่แวนการ์ดที่สามารถโจมตีได้หลายครั้ง รูปแบบลักษณะ art เป็นมังกรยุคในตำนานที่สามารถพัฒนาวิวัฒนาการออกมาได้เรื่อยๆ มีดาบสีขาวที่ดาบเล่มนั้นดูเหมือนว่าจะผ่านยุคสมัยมาเยอะแยะตั้งแต่อดีตกาล อันดับที่ เจ็ด สาย Perdition สาย